แต่เขามีอ่างอ่างเขาดี อ่างเขาเป็น สวยอ่ะ
ครับก็สวัสดีครับพบกันกับช่องสำราญคนบ้านเฮานะครับ วันนี้จะพามาดู ชีวิตคนเลี้ยงปลานะครับ ตอนนี้เลี้ยงแบบมืออาชีพเลยนะครับ
มี
ตอนนี้ ปลาของเรามีอยู่แล้วสี่ตัว
มีโปรเจกต์ใหม่
มีโปรเจกต์ใหม่ครับ
นี่พาไปดูโปรเจกต์ใหม่
เนี่ยนี่นี่ปลาดุกนะครับ แล้วก็ปลา
มาดูยักษ์
ก็มีโปรเจกต์ใหม่ครับอันนี้เลี้ยงปลาวาฬ ในน้ำจืดนะครับ มีใครทำได้ไม่มีนะฮะ
มาดูใกล้ๆนี่โปรเจกต์ใหม่
เอียง เอียง ใส่เดือน
ปุ๋ยจากมูลไส้เดือน
นะ
นี่เป็นเป็นปุ๋ยที่ ที่ดีมากสำหรับต้นไม้
อืม
นี่นี่ไส้เดือนเป็น พัน เอ เอฟ ซื้อมา
โอ้
นี่นี่ก็เริ่มนี่เก็บผลผลิตได้แล้วนี่นี่ขี้มันลง นี่นี่นี่ปุ๋ยทั้งหมดนะนี่
ครับ
เป็นมูลไส้เดือนทั้งหมดเลย
อันนี้ได้แนวคิดมาจากไหนครับ
ดูใน YouTube ครับ
ดูในทูยูเหรอครับ
YouTube ทูยุครับ
อ๋อ YouTube เหรอครับ คิดว่าจะขยายกิจการได้ ใหญ่โตถึงขนาดไหนครับ
อันนี้มี นี่มีตัวอะไรมาทำรังนี่
ดู
ก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะทำอะไรใหญ่โตครับคือ ฝึกฝึกความรู้ทุกอยากอยากได้ความรู้
นี่นะครับเป็นแนวคิดใหม่นะครับ ถ้าทำเยอะๆนี้เป็นแนวเศรษฐกิจได้เลยนะครับ
นี่อันนี้เริ่ม นี่ก็เติบโตเต็มวัยแล้ว นี่เอาไปร่อนนี่ใช้ได้เลยนะนี่ นี่ นี่เป็นปุ๋ยได้เลยนี่
แล้ว เอาอะไรให้ให้ให้อาหารนี่อาหารนี่เป็นอะไรครับ
อาหารนี่ ศัพท์ในวงการเขาเรียก bedding bedding
อืมเบ็ดดิ้งนะครับ มาให้ปลากินมัน
เป็นขี้วัวนมแช่น้ำ
บอดถือว่านม
ขี้วัวต้องเป็นขี้วัวนมที่เราใช้ขี้วัวนมเพราะว่ามัน มันปลอดภัย
วัวเนื้อก็ไม่ได้เลยครับ
วัวเนื้อเราไม่รู้ว่าตอนที่เขาล้าง เอาขี้วัวออกจากคอกเลี้ยงอ่ะ เขาใช้น้ำยาในการขัดอะไรหรือเปล่าเพื่อรักษาความสะอาดแต่ถ้าเป็นวัวนมเนี่ย เขาเขาจะไม่ใช้พวกสารเคมีว่าเขากลัว มันจะตกค้างอยู่ในนมของเขา มันจะไม่มีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องกับนม
อ๋อ ครับ
กระบะเพิ่ม
ผมจะซื้อรถกระบะเพิ่มแล้วนะครับ
เออกระบะเนี้ย
อ๋อนึกว่าซื้อรถกระบะเพิ่มขายไส้เดือนแค่นี้ซื้อรถกระบะเพิ่มถ้าผมจะเลี้ยงสักสิบกระบะครับ จะได้รถเบนซ์
ไม่รวยหรอกครับทำเกษตรไม่มีรวยครับ ถ้าอยากรวยไปทำอย่างอื่นแต่ถ้าอยากอยู่รอดในทำเกษตรนะครับ
ครับปลาครับ นี่ปลาอันนี้ปลาดุกเผือกครับ ดุกเผือก